สวัสดีครับ จากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้พามาดูโรตารี่โชคชัยเมตร80นะครับเมตร80ตัวนี้ครับเริ่มที่ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นโรตารี่โชคชัยนะครับเมตร80เซนครับ กว้างเมตร80นะครับโรตารี่ตัวนี้เป็นของโชคชัยครับของแท้แน่นอน ฟัน สวยครับถือว่าโอเคเลยเยอะ สำหรับตัวนี้ มียอยปั่นให้ครบนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 31,000 บาทครับเปิดราคาอยู่ที่ 31,000 บาท ราคาต่อรองได้ครับ นี่ครับสภาพประมาณนี้มียอยปั่นให้ครบครับ ใช้งานได้ปกติครับ ใช้งานได้ปกติครับ ราคา 31,000 บาท โอเคครับมาดูอีกตัวหนึงตัวนี้เป็นโรตารี่นะครับ โชคชัยครับฟันก็สวยเหมือนกันตัวนี้ฟันสวยตัวนี้ก็สภาพประมาณนี้ครับจะถ่ายรูปรวมๆให้ดู จะถ่ายคลิปโดยรวมให้ดูครับ โดยรวมให้ดูตัวนี้ก็ เปิดราคาอยู่ที่ 29,500 บาทนะครับ มียอยปันให้ครับ ราคาต่อรองได้ 29,500 บาทนะครับ ครับตัวสำหรับตัวนี้เลยตัวด้านหลังนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็แวะเข้ามาดูสินค้าก่อนได้ครับ ตอนนี้มีโรตารี่เมตร80โชคชัยอยู่ 2 ตัวนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ สอบถามเข้ามาได้ครับร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ก็ฝากกดติดตามทางร้านด้วยแล้วกันครับ โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ